การยืดยาว ฝ่ายอนาคต การยืดยาว ฝ่ายอนาคต เป็นสิ่งที่พระพุทธองค์ได้ทรง กล่าวอย่างกับว่าเป็นการทำนาย แต่ไม่ใช่เป็นการทำนาย คือเป็นการยังด้วยพยาน แล้วก็บอกไว้เลยโดยชัดเจน ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น ในหมู่พุทธบริษัท หรือในศาสนาของพระองค์ โดยเฉพาะก็คือจะเกิดการ เปลี่ยนแปลงที่เป็นความเสื่อมเสียขึ้น แล้วก็ได้กล่าวไว้โดยนัยยะ สามนัย คือความเสื่อมทรามในการปฏิบัติ แล้วก็ความผิดพลาด ในการอธิบายปริยัติ และ การที่จะไม่สนใจ ในหัวใจ ของพุทธศาสนา จะไปสนใจในเรื่องกระพี้เปลือกฝอย ดังนั้นจึงต้องกล่าวเป็นสามนัยยะ เพื่อความเข้าใจง่าย นัยยะที่หนึ่ง ซึ่งกล่าวถึงการ ย่อหย่อนในการปฏิบัตินั้นได้ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ในการยืดยาวฝ่ายอนาคต จักมีภิกษุผู้ต้องการความสวยงามในการนุ่งห่ม จักเลิศร้างจากการใช้ผ้าบังสุกุล เมื่อเป็นดังนั้นก็จักเหินห่างจากการนั่งนอนในป่า ในที่อันสงบสงัด แล้วก็จักมั่วสุมกันอยู่แต่ในหมู่บ้านในนิคมในเมืองหลวง แล้วก็จักถึงอเนสนกรรม คือการแสวงหา อันไม่ถูกไม่ควร หลายแบบหลายวิธี เพราะต้องการความสวยงามในเครื่องนุ่งห่มเป็นเหตุนี่อย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งภิกษุ ต้องการความอร่อยอร่อยในอาหาร จะเลิศร้างจากการเที่ยวบิณฑบาต แล้วก็จะเหินห่างจากการนั่งนอน ในที่อันสงัดจากชุมนุมกันแต่ในหมู่บ้านในนิคมในเมืองหลวงจากแสวงหาไม่ถูกไม่ควรหลายวิธีเพราะว่าต้องการความอร่อยอร่อยในอาหาร อีกอย่างหนึ่งภิกษุต้องการ การนั่งนอนอันสบาย ในเสนาสนะอันสบายจะเลิศร้างจากการอยู่โคนไม้ เมื่อเป็นดังนั้นก็จะเหินห่างจากการอยู่ในที่เงียบสงัดจากมั่วสุมกันอยู่แต่ในหมู่บ้านนิคมเมืองหลวง จะทำอเนสนกรรมแสวงหาไม่ถูกไม่ควรหลายแบบหลายวิธี เพราะว่าต้องการการนั่งการนอนอันสบาย อีกอย่างหนึ่ง ภิกษุมีการอยู่ระคนใกล้ชิด กับภิกษุณีสิกขมานาสมนุเทศ สิกขมานาคือสามเณรีสมนุเทศคือสามเณร และจักต้องทนประพฤติพรหมจรรย์เต็มไปด้วยอาบัติอันเศร้าหมอง หรือมิฉะนั้นก็จักบอกคืนสิกขา ไปสู่เพศอันต่ำแห่งคฤหัสถ์ อีกอย่างหนึ่งภิกษุ จะเป็นผู้มีการคลุกคลีกับพวกคนวัดและสมนุเทศ จะทำการสะสมของกินหลายอย่างหลายประการ จักกระทำนิมิตอันหยาบ ใช้เขาขุดดินใช้เขาพรากของเขียวดังนี้เป็นต้น ภิกษุทั้งหลายนี้เป็นอนาคตภัยที่ยังไม่เกิดขึ้น แต่จะเกิดขึ้นในเวลาต่อไปเธอพึงสำนึกไว้แล้วพยายาม กำจัดเสีย นี่นัยยะที่หนึ่งอันว่าด้วยการปฏิบัติที่เสื่อมทรามลง นี่การฝ่ายยืดยาวฝ่ายอนาคตนัยยะที่สอง เกี่ยวกับเรื่องปริยัติ มีพระบาลีว่าภิกษุทั้งหลาย ในการยืดยาวฝ่ายอนาคต จักมีเหล่าภิกษุ ที่ไม่ได้อบรมด้วยดีในศีลไม่ได้อบรมด้วยดีในจิต ไม่ได้อบรมด้วยดีในปัญญา เมื่อเธอพูดกันถึงเรื่องอภิธรรมหรือเรื่องเวทัลละ ก็จะพลัดออกไปสู่แนวของมิจฉาทิฏฐิโดยไม่รู้สึกตัว เมื่อเป็นอย่างนี้แล้ว วินัย ก็เลอะเลือน เพราะธรรมะเลอะเลือน ธรรมะก็เลอะเลือนเพราะวินัยเลอะเลือน นี่คืออนาคตภัยยังไม่เกิดในบัดนี้ จะเกิดในกาลต่อไป เธอทั้งหลายพึงสำเนียกไว้แล้วพยายามเพื่อกำจัดภัยนั่นเสีย ที่การยืดยาวฝ่ายอนาคตนัยยะที่สาม เกี่ยวกับเรื่องสุญญตา คือภิกษุ พุทธบริษัท จะไม่สนใจเรื่องสุญญตา แล้วก็ไปสนใจเรื่องปลีกย่อยเรื่องฝอย ได้ตรัสถึง เรื่องที่รู้กันดีทั่วไปในประเทศอินเดียสมัยนั้น คือกษัตริย์พวกนักรบชื่อทสารหะ เขามีกลองศึกที่ทำด้วยไม้เรียกว่ากลอง อานกะ ขั้นนานข้าวนานข้าวกลองนั่นมันก็ชำรุด ผุบ้างแตกบ้าง กษัตริย์เหล่านั้นก็เอาไม้อุด ปะดามกลองนั้น หลายร้อยปีเข้า เนื้อไม้เดิมหมดไปเหลือแต่เนื้อไม้ใหม่ที่ปะที่อุดที่ยึดไว้ด้วยหมุดเป็นต้นเท่านั้นเอง ได้ตรัส เป็นพระพุทธภาษิตว่าภิกษุทั้งหลาย ฉันใดก็ฉันนั้นในการยืดยาวฝ่ายอนาคตจักมีเหล่าภิกษุ ที่ สุตตันตะเหล่าใดเป็นคำของตถาคต เป็นข้อความลึกมีความหมายลึกเป็นโลกุตระเนื่องด้วยเรื่องสุญญตา เมื่อมีผู้นำมากล่าวอยู่ เธอ เหล่านั้นจักไม่ฟังด้วยดีจักไม่เงี่ยหูฟัง จักไม่ตั้งใจเพื่อจะรู้ทั่วถึง และไม่สำคัญว่าเป็นสิ่งที่ควรศึกษาเล่าเรียน นี่ส่วนสุตตันตะเหล่าใดที่กวีแต่งขึ้นใหม่ประเภทกาพย์ อักษรสลวยพยัญชนะวิจิตรจะเป็นเรื่องนอกแนว เป็นคำของสาวกดังนี้ เธอเหล่านั้นจักตั้งใจฟังด้วยดี นี่คืออนาคตภัยอันยังไม่เกิดในบัดนี้จะเกิดในกาลต่อไป เธอทั้งหลายพึงสำเนียกไว้แล้วพยายามเพื่อกำจัดภัยนั่นเสีย นัยยะที่สามหมายความว่า เรื่องสุญญตาที่เป็นหัวใจของพุทธศาสนาคือความไม่มีตัวตนที่จะ ยึดมั่นถือมั่นนั้น จะไม่มีใครสนใจ จะไปสนใจเรื่องไพเราะ สละสลวย โดยกาบกลอนโดย ความวิจิตรอย่างอื่นแต่ไม่เกี่ยวกับเรื่องสุญญตาเลย นี่คือเรื่องอนา การยืดยาวฝ่ายอนาคตจะมีเหตุการณ์สามนัยยะดังนี้